เราไม่ได้ขายแล้วทีนี้คนที่อยากเลี้ยง อยากจะบอกว่า อย่าเลี้ยงเลย
เพราะอะไรคะเพราะอะไรคะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กันที่ช่องซับเพิง Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูวิธีการเลี้ยงหนูเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับเราในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญในการเลี้ยงหนูนะคะ ก็คือคุณต้อยเองนะคะ ที่จะมาเป็น
สวัสดีค่ะ
คนให้ความรู้นะคะ กับการเลี้ยงหนูนะคะ ทำไมถึงคุณต้อยถึงอยากเลี้ยงคะ
โอ้โหมา ถามเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะไปลงที่ช่องเมียฝรั่งในบ้านนอกด้วยนะคะ อันนี้เป็น น้องนะคะ น้องเขาทำช่องซับเพิง Channel เพิ่นว่าซับเพิงก็แปลว่าซับอิหลี งามอิหลีนะแปลว่าสวยมาก
ใช่
เป็นภาษาภูไทยด้วยจ้ะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูบ่อหนูเนาะเรียกว่าบ่อเนาะไม่ต้องเรียกว่าฟาร์มเนาะเพราะว่ามันมีอยู่แค่ไม่กี่บ่อเอง แล้วทีนี้นะตอนแรกว่าจะเลิกเลี้ยงแล้ว
เพราะอะไรคุณต้อยถึงตอนนั้นถึงคิดว่าอยากจะหยุดเลี้ยงคะ
เมื่อย <laughs> ไม่มีอะไร เดี๋ยวไปหาที่นั่งก่อนเมื่อย
เมื่อกี้นี้ครูต้อยเพิ่งตอบไปว่า ขี้เกียจเลี้ยง
ไม่ใช่ขี้เกียจ ขี้เกียจถือกล้อง
อ๋อขี้เกียจถือกล้องไม่ได้ขี้เกียจเลี้ยงหนูนะคะ
ถาม มา
อ่ะเพราะอะไรครูต้อยถึงอยากเลี้ยงคะทีแรกเลย
โอ้มันน่ารัก กลับไปดูคลิปแรกๆนะคะ
มันน่ารัก
มันน่ารักไม่ใช่ตอนแรกเขาคิดว่า เลี้ยงหนูสร้างรายได้ได้ใช่ไหมแล้วก็โอเคอยากเลี้ยงเพราะว่ามันน่ารักมากเวลาที่ลูกมันออกอ่ะ มัน
มันตัวแดงๆอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นแหละคู่ละ500ก็เลย
จัดมาเลยนะคะ
ซื้อมา เอามาเลยค่ะ5 บ่อ
อันนี้เขาเรียกว่าหนูอะไรคะ
อันนี้คือหนูพุ
หนูพุ
ที่จริงบอกว่าจะเลิกเลี้ยงแล้ว แล้วก็เอาไปปล่อยแล้ว แต่ว่ายังมีอยู่นะคะ ไอ้ที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือพ่อแม่พันธุ์เรายังไม่อยากเอาไปขายเดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้ให้ดูบ่อหนูเรานะคะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะแทนแทนแท
แทน
น
<laughs> อุ้ยตัวใหญ่ อันนี้คือพ่อแม่พันธุ์มันอายนะคะ อันนี้ก็คือเราจะเลี้ยงอยู่ในไห คู่นี้จะขายอยู่500พ่อแม่พันธุ์ถูกมากแล้วก็ตัวใหญ่มากเดี๋ยวจับก่อน แอนนา ดูหน้าแอนนา
เออ ไม่เคยเห็นหนูอยู่ในไหเลยค่ะแปลกแปลกมาก
นี่ออกมาแล้ว เนี่ยคู่ละ500โคตรคุ้ม
อุ้ยมีอีกตัวหนึ่งนะคะอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะคู่กับเมีย
โอ
ที่จ้ริงอ่ะถ้าไปซื้อที่อื่นน่าจะประมาณ1,200มั้งเพราะว่ามันตัวใหญ่มากแต่ว่า เราไม่อยากเลี้ยงแล้ว แล้วก็ ไม่อยากเอาไปปล่อยอันนี้นะเพราะว่าถ้ามันท้องเนาะเวลาที่มันคลอดลูกแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ยังไงเราก็เลยเลี้ยงไว้ก่อนอันนี้นะคะ
ร้องมันร้องนะคะมันร้อง
นี่ไง
อุ้ย มันตกใจหรือเปล่าคะขนตั้งขึ้นเลยค่ะ
มันตกใจเธอนั่นแหละ
หนูก็ตก
ตกใจแอนนา
หนูก็ตกใจ
คนตกใจหนูหนูตกใจคน อันนี้นะคะ
ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลย
ถูกมากปกติไม่มีนะคะ อันนี้เพราะไม่อยากเลี้ยงก็เลยเอาไว้ แต่ว่าจะไปปล่อยก็ไม่ได้เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะท้องอ่ะเนี่ยตัวนั้นอ่ะ อยู่ในไหนะคะ ตัวใหญ่จริงค่ะ บอกว่า500มีคนยังบอกว่าแพงถ้าแพงก็ไม่ต้องเอาเอาไว้นี่แหละเนาะ เดี๋ยวจะมาดูบ่อต่อไป
อ่า
บ่อนี้นะคะ จะเจออันนี้นะคะ อันนี้ก็คือพัดลม แล้วก็ บ่อนี้มี8ตัวนะคะ ลูกก็ยังมีเท่าเดิม นี่จำได้ไหมคะที่มันคลอด8ตัว
นี่ไง
ใช่ วันแรกที่มันคลอดเราก็จับเล่นเลยนะคะ จับมานับดู
จำเล่น
ตอนนี้ก็เหลืออยู่8ตัวเท่าเดิม เอาอันนี้เรื่องจริงบางคนบอกว่า หนูคลอดห้ามจับ เพราะว่ามันจะกินลูก มันไม่เกี่ยวอ่ะ ยังครบนะ8ตัวในนี้มันอยู่ที่คนเนาะ นี่บ่อนี้8ตัว
เออหนูพุนี่ก็กินแค่ข้าวเปลือก
ข้าวใช่แล้วก็หญ้าเห็นไหมหญ้าแล้วก็
ใช่ อ๋อหญ้า
แตงโมแครอทสับปะรดกินทุกอย่างค่ะมันสำปะหลังกินทุกอย่างเลย
เลี้ยงง่ายนะคะเนี่ย
ใช่เลี้ยงง่ายมันก็อยู่ของมันอย่างนี้แหละมาดูฝั่งโน้นนะคะ
อืม
ฝั่งนี้อันนี้ก็ใช้ท่ออันเดียวประหยัดนะคะของเรา
อันนี้ก็คือโตขึ้นมา
ใช่อันนี้มันท้องเราก็เลยไม่เอาไปปล่อยตัวเมีย2ตัวนะคะ แยกแล้วนะ
แล้ว กี่เดือนคะถึงขายได้อะค่ะ
กี่เดือนขายได้ตั้งแต่คลอดแล้วค่ะ เดือนหนึ่งก็ขายได้ถ้าเขาอยากได้ลูกมันเนาะ จริงนะอันนี้พ่อแม่พันธุ์เราจะเน้นหนูไหนะคะ
อืม
คุณแอนนาจับไว้เด้ออันนี้กับมองเขากินอันนี้จะเป็นที่ให้อาหารมันนะคะ
หนูไห
เทข้าวลงไปตรงนี้
อ๋อ
แล้วมันก็จะมากินหนูไห จะมีตัวผู้กับตัวเมียอันนี้ก็คู่ละ500พ่อแม่พันธุ์
อืม
แล้วก็อันนี้ให้ดูทุกบ่อเลย ที่เหลือนี่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะ ไม่รู้มา เอามะพร้าวมาให้มันกินด้วยนะคะ
เรา
และอันนี้ก็คือ
อ้อย
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
หญ้า
ไม่ใช่ค่ะ
ได้เลยเปีย อ้อยของแอนนา โอเคมาฟังบ่อนี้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 ก็คือเตรียมเอาไปปล่อยแล้วนะอันนี้เราประหยัดมากอันนี้เราไม่ตัดนะคะ
ใช้ด้วยกันได้
แผ่นหนึ่งวางลงไปเลยแล้วก็เราจะเปิดเฉพาะที่ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็น แม่หนึ่งลูกสามให้มันโตกว่านี้แล้วก็จะเอาไปปล่อย
อื
นะคะ
ม ไปปล่อยที่ไหนอะคะคุณต้อย
เอาไปปล่อยที่เอาไปปล่อยที่ป่าจะให้ดูอันสุดท้าย
จากที่จะเป็นหนูพุก็เป็นหนูป่าใช่ไหม
ใช่นี่อันนี้บ่อสุดท้ายอันนี้ก็เนี่ยคู่ละ500ไม่มีใครมาเอาก็จะเอาไปปล่อย ตัวหนึ่งน่าจะเป็นกิโลโน่นละค่ะกิโลกว่า ใหญ่ได้ นี่
เออหนูพุนี่กินได้ใช่ไหมคะ
แอนนา หนูพูดกินได้ใช่ไหม
หนูพุนี่กินได้ใช่ไหมคะ
เขาก็ทำขายอยู่หนูนะอาปีดเอา
จากที่เราไปดูหนูกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆเนาะที่สนใจอยากจะรู้ว่าการเลี้ยงหนูเนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้างขั้นตอนแรกเลยค่ะ ต้องศึกษาอะไรก่อนไหม
ใช่ขั้นตอนแรกเนาะในการเลี้ยงหนูต้องรักหนูนะคะ
รักหนูอันดับแรกรักหนูก่อนนะคะ
ใช่ รักหนูแล้วก็ สำคัญต้องมีทุนนะคะ
อ่า เริ่มต้นนะคะเท่าไหร่คะเริ่มต้นหรือว่า
เริ่มต้นหนูก็คู่ละ500ไงจะเอากี่คู่
อืม
แล้วก็ต้องมีบ่อด้วยอันแรกสุดเนาะถ้าอยากเลี้ยงจริงๆต้องปลูกหญ้าไว้ให้มันก่อนหญ้ามันสำปะหลังแล้วก็ อะไรก็ได้ที่เป็นหญ้าเนเปียหญ้าหวานเนาะ แล้วก็หญ้าทุกอย่างนั่นแหละมันกินหมด
ดูเหมือนเลี้ยงง่ายนะคะเนี่ย
ง่ายค่ะเห็นไหมง่ายมากแล้วก็มันก็ออกลูก บางทีเนาะถ้ามันผสมพันธุ์ดีก็เดือนละครั้งนะคะมันก็จะออกลูกอยากเอาไปปล่อยแล้วมันก็กลัวว่ามันจะท้องยกขึ้นมาแล้วเหมือนมันท้องนะมันมีนมแล้วแต่ว่าเอาไปมามันไม่ท้องบางตัวที่คิดว่ามันไม่ท้องมันก็คลอดลูกแล้วเห็นไหมเนี่ย
อืม มีการแบบสังเกตยังไงคะว่าอ๋อท้องหรือไม่ท้องอย่างเงี้ย รู้ว่าดูที่ท้องว่าเออท้องโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวให้ดูตัวนั้นที่เราว่ามันท้องเดี๋ยวจับให้ดูนะคะแอนนาจับกล้องด้วยตามมา
ตามไปดูกันนะคะ
อันนี้คือที่คีบของเรานะคะอันนี้สั่งมานะคะใช้นานมากแล้วก็ยังไม่พังเลยอันนี้ของดีมากสั่งทาง
อ๋อ
เขาเลี้ยงหนูนะเขาทำขายอยากจะบอกว่าไม่ได้มีขายตามท้องตลาดทั่วไปแน่นมากนะคะอันนี้มาดูบ่อนี้ที่เราคิดว่ามันท้อง
อ่า วิธีสังเกตนะคะว่ามันท้อง
เดี๋ยวจับขึ้นมาให้ดูนะคะ มันมืด <laughs> มันไม่เห็น ถ้าฉันจับได้แบบว่าเก่งมากเลยโอ้นี่ไง
โอ้
นี่ได้แล้วได้แล้ว
โอ้
หัวใหญ่
โอ้โหโอ้โหโอ้ย
ว้ายอย่ากระโดดสิจ๊ะหนูจ๋า อันนี้นี่ตัวนี้ท้องค่ะ
อ่า
ได้ใช่ไหม โอ้โหแบบ
อือหือ
เฮ้ย
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น อันนี้นะคะเราคิดว่ามันท้องคุณเห็นไหมอันนี้ คุณเห็นไหมอยู่นิ่ง
วิธีสังเกตว่าหนูท้องนะคะโอ้โห
ๆมันจะมีนมตัวนี้มันดุเพราะว่าตั้งแต่บอกว่าจะไม่เลี้ยงแล้วก็ไม่ได้มาดูนมค่ะ
อืมดูมากนะคะตอนนี้ดูเดือดค่ะดูเดือดก่อนค่ะ
ดูค่ะดูค่ะ ดูค่ะดูค่ะ นี่ดู
ไม่ยอมให้ดูเลยนะคะ
กัดเข้าไปทีนี้เหล็กฉัน
โอ้โห
อยู่ได้
เห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมคะ
เห็นนมมันไหม
นี่ค่ะวิธีดูว่า
เห็นนมไหมนมตั้ง
ท้องนะคะ
นมจะใสๆ แอนนาก็อยากดูนะคะแอน
นี่ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะใสๆอะค่ะ
นมใสๆนะคะนมใสๆ
โอ้ ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะได้แล้วเพิ่งไปดูมา ว่าการท้องต้องดูยังไงนะคะต่อไปก็มาดูว่าเขาขายนี่เขาคิดยังไงกิโลละเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นหนูเนื้อนะคะปัจจุบันนี้ตลาดหนูหมายว่ามันล้นตลาดนะคะหนูล้นตลาดมีพี่คนหนึ่งเขาติดต่อเข้ามา
อ่า
เขาบอกว่าเขาจะมาซื้อนะคะจะมาซื้อหนูเนี่ยหนูเนื้อเขาให้กิโลละ100
อืม
ก็เลยว่าฮะกิโลละ100มีคนให้โลละ160นะคะไม่ขาย เพราะว่าเขาจะเอาไปทำหนูเนื้ออันนี้เขาติดต่อมาเขาบอกว่าให้160มาเอาที่ฟาร์มเลยก็เลยว่าถ้างั้นไม่ขายเพราะว่า ตอนนั้นเนาะเราจะเอาไปปล่อยแล้วก็เลยปฏิเสธไปว่าไม่ขายแต่ว่าปัจจุบันนี้
อืม
ถ้าจะเอาทำเป็นหนูเนื้อก็ไม่ขายอยู่ดีแหละ สรุป
เพราะว่า
ไม่ขาย
<laughs> สรุปก็คือไม่ขายนะคะ
ปัจจุบันนี้นะคะโลละ160
อืม
เลี้ยงไหมแอนนา
สำหรับใครนะคะ <laughs> ที่ สำหรับตัวเองก็คือกลัวหนูมาก <laughs> กลัวนะคะแต่
แอนนาถามว่าอะไร
สำหรับใครที่ ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ก็คือตกงานก็เยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็บางคนก็ค่าใช้จ่ายสูงอยากหารายได้อย่างนี้นะคะหนูนี่ไม่ต้องแบบไปเลี้ยงที่นาหรือเลี้ยงอะไรเลี้ยงที่บ้านก็ได้ค่ะ
เลี้ยงที่บ้าน ใช่ใช่
พื้นที่ถ้าใครอยากเลี้ยงนะคะ
จริงๆอันนี้ข้างบ้านเนี่ยได้ตั้ง10 บ่อละถ้าเกิดว่าจะถามว่ามีหนูกี่ตัว บางตัวก็มีลูกเนาะก็ประมาณ20 กว่าตัวนะคะในนี้
20นะคะ
ถึงอยู่เนาะถ้าขายก็ได้จะได้ประมาณน่าจะถึงอยู่นะ2,000คิดว่าถ้าขายนะคะเป็นหนูเนื้อแต่ว่า
อืม
เราไม่ได้ขายแล้วทีนี้คนที่อยากเลี้ยงอยากจะบอกว่า อย่าเลี้ยงเลย
<laughs> เพราะอะไรคะเพราะอะไรคะ
เพราะว่านี่อาหารเนี่ยมาอยู่ข้างหลังเนี่ยเบทาโกอันเนี้ยกระสอบหนึ่ง700 กว่า
อืมต้นทุนมันสูงนะคะ
ใช่ ค่าอาหารแพงมากอาจจะเป็นเพราะว่าอันนี้จะเป็นสูตร301นะคะก็700 กว่าของเบทาโก แล้วก็จะมีของแล้วแต่เนาะว่าเราจะเลือกเอาสูตรไหนแต่ว่าถ้าอยากให้มันโตเร็วอย่างเงี้ยหรือว่ามันเพิ่งคลอดลูกเราก็จะเอาอันที่มันดีหน่อยให้หนูเราเพราะฉะนั้น แค่ค่าอาหารก็ไปแล้วแล้วข้าวอีกแล้วค่าเสียเวลาเราอีก
ถ้าอยากเลี้ยงเนี่ยคือต้องเลี้ยงแบบทั้งเป็นร้อยเลยไหมคะเป็นฟาร์มใหญ่อะค่ะ
เป็นฟาร์มใช่ไหมใช่ และก็ต้องหาตลาดด้วย
อืมตลาดเป็นการค้าขายแบบจริงจังเพื่อสร้างรายได้จริงจังนะคะแต่สำหรับใครที่อยากเลี้ยงเพราะว่ามันน่ารักอย่างนี้นะคะ ก็
ใช่
เลี้ยงได้ค่ะเลี้ยงได
เลี้ยงได้ไม่มีใครบอกว่าน่ารักเลยทีเนี้ยทุกคนบอกว่าเมื่อไหร่จะขายเมื่อไหร่จะเลิก
้ <laughs>
<laughs> ไม่มีใครสนับสนุนนะคะแล้วก็ไม่มีเวลาด้วยเพราะว่าตอนเย็นอย่างเงี้ยเราก็อยากมีเวลา ให้กับครอบครัวเนาะประมาณนั้นนางก็มาอยู่กับหนูเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยสามีก็บอกว่าเลิกเถอะ
อืม เลิกเถอะ
เขาให้โลละ200อ่ะอันนี้บอกตามตรงนะคะหนูที่เอาไปปล่อยนะ <laughs> ชั่งกิโลโลละ200นะคะแล้วก็ไปปล่อยแล้วก็มาเบิกตังค์
อ๋อ
<laughs> พอดีมีคนให้โลละ100นี่ก็คือโอ้โหเกินไปเอาไปปล่อยดีกว่านะคะ
เอาไปปล่อยนี่กี่ตัวละคะถ้า
อู้ประมาณ30 กว่าตัวแล้ว
อืม
ที่นาใช่30 กว่าแล้ว
แล้วคิดว่าเวลาถึงตอนเกี่ยวข้าวนี่จะลงมากินข้าวไหมคะหนูที่เราเอาไปปล่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ปัจจุบันนี้หนูมันหายากแล้วนะแอนนาใช่ไหม
อ
พ่อของแอนืนานี่แบบเซียนนะคะ
ม
<laughs> เซียนจับหนูได้ไหมหนูนี่เหรอ
ไม่ได้
สมัยนี้ไม่มีหนูแล้วจริงๆสมัยนี้มันไม่มีแล้วนะหนูนะถ้ามันจะลงมากินข้าวก็ลงมาเถอะ
ไม่มีค่ะเออ อืม
จริงให้มากินเลยจะได้ขยายพันธุ์
มีแต่ไก่นั่นแหละค่ะที่กินข้าวนะคะ
แอนนานาอยู่ใกล้เนาะ
ค่ะ
ถ้าใครอยากรู้เนาะว่านาของแอนนาอยู่ไหนไปดูที่ช่อง อะไรนะ
ซับเพิง Channel นะคะ
จะบอกว่าสาวผู้ไทยซับเพิงก็ไม่เอาเนาะ ซับเพิง Channel นะคะก็จะเป็นนาของแอนนาอยู่ใกล้ๆกัน
ก็จะเห็นวิถีชีวิตนะคะ แบบการดำนาอะไรอย่างนี้นะคะพอถึงฤดูเกี่ยวข้าวเราก็จะลงคลิปอีกนะคะ
นี่นะคะถือว่าตามไปดูได้นะคะเดี๋ยวจะลง ช่องของแอนนาทำไมชื่อแอนนา ถามเลย
เพราะอะไรเหรอคะแม่กินยาคุมตาแอนนา <laughs> ก็เลยชื่อว่าแอนนาเพราะว่าอยากได้ชื่อนี้
ชื่อฝรั่งนะคะแอนนาเนี่ยก็คือคุณแม่เขากินยาคุมนะคะยี่ห้อแอนนา
ก็เลยต้องชื่อว่าแอนนา
ปรากฏว่าเกิดมาได้ไง นะคะไปติดตามช่องน้องได้นะคะน้องคนนี้แหละโอเคสำหรับ
ฝากด้วยนะคะฝากทุกคนด้วยนะคะซับเพิง Channel ค่ะ
ใช่ไปตามได้อันนี้ก็มาเล่าเรื่องหนูเนาะตอนนี้ไม่เลี้ยงแล้วนะคะแล้วเร็วๆนี้ก็จะเคลียร์ออกไปให้หมดรอดูก่อนอีกสักเดือนหนึ่งถ้าหนูตัวไหนที่
ท้องใช่ไหมคะ
ไม่ได้ผสมแล้วอย่างเงี้ยเราแยกออกแล้วไม่คลอดแสดงว่าไม่ท้องเราก็จะเอาไปปล่อย คืนสู่ธรรมชาติโลละ200
อ๋อ 200ถ้าใครอยากสนใจนะคะ
ไม่ถ้าอยากเอาไปเลี้ยงอ่ะก็ มาดูได้นะคะจะเป็นคู่แบบนี้พ่อไม่1,500ถูกมากเลย
ถูกมาก
ตัวใหญ่ด้วยเคยซื้อมาอย่างเงี้ยคู่ละ1,200นะคะไซส์นี้ ของเราถูกติดต่อมานะคะเบอร์ <laughs> ข้างล่างก็แหละไม่ต้องบอกเบอร์ก็ได้นะถ้าใครสนใจมี FC อยู่3คนนะคะที่ติดต่อเข้ามาไม่รู้เป็น FC หรือเปล่าว่าจะมาอยากได้หนูแล้วให้ส่งไปคนหนึ่งอยู่ร้อยเอ็ดคนหนึ่งอยู่อำนาจเจริญนะคะ ก็คือเราไม่ส่งนะคะถ้าอยากได้มาดูมาเอาเลย
ต้องเป็นคนที่ใจรักจริงๆนะคะ
ใช่อ๋อมีอีกอันนึงอุ้ยคลิปนี้จะยาวไหมเนี่ย <laughs> มีที่วันนั้นที่มีคุณน้าเขาเอารถมาขนหนูไปเนาะ แล้วทีนี้น่ะหนูเขาคลอดนะคะปรากฏว่า แม่หนูกัดลูก อันนี้เรื่องจริงแกก็แบบไม่เข้าใจว่าทำไมถึงกัดอาจจะเป็นเพราะว่าแกเอาไปไม่ถึงเดือนแล้วมันก็คลอด
อ่า
แล้วปรากฏว่าหนูกัดลูกส่วนของเรานี้ก็คือจับมาเล่นคอยดูทุกอย่าง แต่มันไม่กัดลูกมันอยู่ที่คนด้วย
อืมความใส่ใจ
ใช่อาจจะแบบจะเอามาเล่นแอนนาจะเอาไหม ตัวเล็กเอามาเล่นไหม
ยังกลัวกลัวกลัวมันกัดมืออ่ะ
จับมาใส่ มันไม่กัด
จะเอาค่ะอยากลองค่ะอยากลอง
เอาไว้เดี๋ยวเอามาให้แอนนาดู จะลองใช่ไหม
ลองค่ะ เดี๋ยวลองจับดูครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ว่ามันจะนิ่มเหมือนที่เราแบบคิดไว้ไหมนะคะที่แบบมันตัวแดงๆอย่างเงี้ย
มันไม่แดงค่ะ
ตอนนี้มันไม่แดงแล้วนะคะเพราะว่ามันโตขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะคะว้ายโอ้ย จะไม่กัดจะไม่กัดมือค่ะ เฮ้ย โอ้ย จับได้เหรอ ได้จับหางมันใช่ไหมอ๋อเอาใส่
ใส่ซุป
ใส่ซกโอ้ย
นี่มันจะออก
โอ้ย
ไม่กล้าจับหรอกกลัวมันกัด นี่มาแล้วนะคะ
เออ
อันนี้คือหนูของเรานะคะ แอนนาไม่กล้าให้น้องแอนนานะคะ เพราะว่ากลัวว่าฟันมันจะกัด เพราะว่า
มันโตแล้วอะค่ะ
ใช่มันลืมตาแล้วจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
อันนี้จะเป็นตัวผู้นะคะ อันนี้ โอ้โห
โอ้โหดื้อ
โชว์โชว์โชว์ไอ้จู อู้อู้
โอ้ โห
โอเคโอเคโอเคเอาไปให้แมวก่อน
โอ้โห
ไหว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 เอาไป
ได้กว่า แต่ว่าเห็นว่าครูต้อยเลี้ยงมากี่ปีแล้วคะถึงปีแล้วยังคะ
โอ้โห เลี้ยงปีที่แล้วเดือนมีนาคมนะคะ ตอนนี้ก็เดือนสิงหากันยาไหม
กันยาแล้วนะคะเพิ่ง
กันยา วันนี้วันที่2แล้วนะคะ2 กันยา ก็ปีกว่า
อืม
ก็เลยได้รู้หลาย ๆ อย่างนะคะ ว่าการเลี้ยงหนูมันเป็นยังไง ควรจะเลี้ยงไหม ถ้าจะเลี้ยงเป็นฟาร์ม เป็นแบบว่าฟาร์มใหญ่เลยอ่ะ คุณหาตลาดได้ สิ่งสำคัญนะคะ ถ้าอยากจะเลี้ยงเป็นอาชีพ คุณต้องหาตลาดได้ด้วยนะคะ ถ้ามีตลาดสามารถ ขายแล้วก็ส่งไปขายได้ แล้วก็มีคนรับซื้อด้วย
เรื่องหนูหนูแต่ทำให้เรามีเงินนะคะเรื่องนี้นะคะ
เรื่องหนูหนูโอ้โห
ถ้าใครสนใจนะคะอยากเลี้ยงจริงๆก็ให้ติดต่อมาที่คุณต้อยได้เลยนะคะ
โอ้ รีบๆนะคะ ภายในเดือนนี้ก็จะเคลียร์ออกให้หมดเลยนะคะ ถ้าสนใจ โอเคค่ะ ยังไงก็
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งสองช่องด้วยนะคะ
ซับเพิงด้วยนะคะ น้องเขาสนับสนุนน้องเขานะคะสาวผู้ไทย เอ๊ะทำไมวันนี้เราไม่สัมภาษณ์กันเป็นภาษาผู้ไทยบอกภาษาผู้ไทยเด้อจะเด้อแต่ว่าอันนี้ก็ช่องสาวผู้ไทย แต่ว่าเวลาคุยเนี่ย เพราะว่า FC เราอยู่ทั่ว
บาง ทั่วประเทศไทยนะคะ
ใช่แล้วก็ต้องคุยภาษากลาง จบแล้วปะ
จบแล้วค่ะ
จบแล้วปะ
<laughs> บ๊ายบา
ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ